นั่งหลับตาไม่ต้องบีบหนังตา หลับลงเบาๆ <coughs> หายใจเข้า วิธีเข้าสมาธิ มือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น กำหนดคำบริกรรม หายใจเข้าลึกๆกำหนดคำบริกรรมว่าพุทธ หายใจออกยาวๆ กำหนดคำบริกรรมว่าโธ นี่ยกที่หนึ่ง ยกที่สองก็หายใจเข้าลึกๆบริกรรมคำว่าพุทธ หายใจออกยาวๆบริกรรมคำว่าโธ ยกที่สามก็ หายใจเข้า บริกรรมคำว่าพุทธลึกๆหายใจออกบริกรรมคำว่าโธ ยาวๆแล้วค่อยกลับมาหายใจปกติ แล้วก็กำหนดพุทโธพุทโธ กำหนดพุทโธอยู่ในจิตในใจ ไม่ให้ส่งสายแสจิตออกไปข้างนอก ให้อยู่กับคำบริกรรม ให้อยู่กับลมเข้าลมออก ให้กำหนดจิตอยู่ในขณะนี้ ให้กำหนดจิตอยู่ในเดี๋ยวนี้ ไม่ส่งจิตออกไปข้างนอก ไม่ส่งจิตออกไปอยู่กับอารมณ์ของอดีต ไม่ส่งจิตออกไปสู่อารมณ์ของอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ ถ้ามันส่งมันนึกมันคิดมันปรุงมันฟุ้งมันซ่านออกไป ก็พุทโธทีๆเข้าพุทโธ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  ก็เปรียบเสมือนเราหิวข้าว หิวข้าวแล้วก็กินข้าวเข้าไปอัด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 เข้าไป จิตที่มันหิวโหยพุทโธเหมือนกัน จิตใจของพวกเรานี่มันถูกถลาถลำ มันถูกอารมณ์ต่างๆนานา ถลอกปลอกเปิกออกหมด ถูกอารมณ์ของความโลภ ถูกอารมณ์ของความโกรธ ถูกอารมณ์ของความหลง ถูกอารมณ์ของความอิจฉาริษยา อาฆาตพยาบาทปองร้ายศัตรู น้อยเนื้อต่ำใจ ถูกอารมณ์เหล่านี้มาเป็นเจ้าอำนาจเจ้าเรือนของใจอยู่นาน จิตก็เลยเกิดความส่ายแส่วุ่นวายกระเสือกกระสน เรียกว่าจิตไม่นิ่งจิตไม่แน่วแน่ จิตไม่เป็นเอกคตารมณ์จิตไม่เป็นเอกคตาจิต จิตไม่มีอารมณ์เดียว จึงต้องอาศัยคำบริกรรมคือพุทโธ มาเป็นเครื่องผูกจิต มาเป็นเครื่องมัดจิตมัดใจไว้ เพื่อไม่ให้จิตส่งสายแส ปรุงแต่งออกไปตามสัญญาอารมณ์ ปรุงแต่งออกไปตามสังขารคือเครื่องปรุงแต่ง ให้จิตอยู่กับคำบริกรรมขณะนี้เดี๋ยวนี้ ให้จิตอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธ มันส่งออกก็ดึงมันกลับมา มันสายแสก็ดึงมันกลับมาอยู่กับคำบริกรรม เอาจนมันไม่เผลอ เอาจนจิตกับสติกับคำบริกรรมนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนแยกไม่ออก จิตดวงเดียว เที่ยวไปทั่ว จิตตังแปลว่าผู้นึกคิด ขนาดมันมีดวงเดียว วันหนึ่งคืนหนึ่งมันนึกมันคิดไปได้108ประการ ตอนเช้ามันคิดอีกอย่าง ตอนเย็นคิดอีกอย่าง สายสายมาคิดอีกอย่าง ดึกดึกมาคิดอีกอย่าง แม้กระทั่งตอนนอนมันยังฝันไปเรื่อยเฉยเฉยเรื่อยเปื่อย นี่เราจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมาฝึกจิตฝึกใจ ให้จิตใจของพวกเรามีสมาธิ คือความแน่วแน่ ไม่ให้จิตใจของพวกเราส่ายแสงงอนแง่นคลอนแคลน ออกไปตามสัญญาอารมณ์ ปรุงแต่งออกไปตามสังขารเครื่องนึกคิด อันจะเป็นสภาวะทำให้ จิตส่งออก กลายเป็นความทุกข์คือสมุทัย หรือที่เรียกว่าสมุทัยจิต เมื่อจิตส่งออกเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ หรือเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด จิตใจเราก็จะประกอบไปด้วยความเร่าร้อน จิตใจเราก็จะไม่อยู่นิ่ง เร่าร้อนทุรนทุรายกระเสือกกระสน ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อุปมาอุปไมย เหมือนกับนักศึกษาที่เขาไม่อ่านหนังสือ แล้วเขาก็ไปสอบ ไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกอะไรก็ไม่ทราบด้วยซ้ำเพราะตัวเองไม่ได้ติวหนังสือไม่ได้อ่านไม่ได้ทบทวน พอเข้าห้องสอบแล้วก็กระเสือกกระสนกระวนกระวาย ออกมาอีท่าไหนข้อสอบออกมาแนวไหนก็ตอบไม่ถูกสักที เพราะตัวเองไม่ได้เตรียมตัวเข้าไปสอบ เพราะตัวเองไม่ได้อ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ ไม่มีสมาธิในการสอบ มีแต่ความเผลอเลอมีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่ความ โลเลหล่อแหละที่เลื่อยเฉยแฉะ อยู่ไปแบบเช้าชามเย็นชาม นี่เรียกว่าจิตไม่มีหลัก จิตไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ เพราะฉะนั้นการที่เรามาฝึกจิตนี้จึงสำคัญเป็นอย่างมาก นี่วันนี้เป็น วันอุโบสถศีลหรือวันธรรมสวนะ ที่สองของฤดูกาลเข้าพรรษา ในปีพุทธศักราช 2564 นี้ วัดนี้ก็ถือว่าตั้งใหม่ ครูบาอาจารย์ก็มาอยู่กับพวกเราใหม่ พระเณรก็มาจำพรรษาครบปีแรก เป็นการตั้งวัด พวกเราก็เข้ามาปีแรกมาวัดใจ มาวัดใจเจ้าของ มาดูใจเจ้าของมารักษาใจเจ้าของ ถ้าเปรียบเสมือนบาดแผลมันก็เวอะหวะมากพอสมควร กว่าแผลมันเนื้อเยื่อของเซลล์ผิวหนัง มันจะสร้างขึ้นมาใหม่กว่าแผลมันจะตีตื้น มันก็ต้องมีความเพียรรักษาแผลนั้น เพื่อจะให้แผลนั้นสมานได้โดยเร็ว ฉันใดก็ฉันนั้นจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย ที่ถูกอารมณ์แห่งความโลภโกรธหลง ถลำเอาไปกิน เฉือนเอาไปกิน ไม่มีชิ้นดีเลย ไม่ว่าวันไหนเดือนไหนปีไหนพศไหน ก็จิตดวงเดิมนี่แหละตกเป็นทาสรับใช้ของอารมณ์ต่างๆนานา รู้ว่ามันตกเป็นทาสรับใช้ของอารมณ์รู้ว่ามันเป็นเหตุให้จิตเศร้าหมอง พอเราก็ยินดีพอใจอยู่ในความเศร้าหมองอันนั้นแหละ ไม่คิดที่จะเปลี่ยนจิตใจของตัวเองให้ได้มีอรรถมีธรรมให้ได้มีความสงบคือสมาธิธรรมเกิดขึ้นมาในจิตเลย นี่การปฏิบัติด้านจิตภาวนาจึงเป็นเรื่องสำคัญ จึงเปรียบเสมือนเป็นการรักษาแผลใจ แผลใจในนิยามในบริบทในที่นี้หมายความว่า จิตใจที่ถูกอารมณ์อัน ประกอบไปด้วยกิเลส คุกคามในจิตในใจมาตลอด จิตไม่เป็นอิสรภาพ จิตตกอยู่ใต้บังคับบัญชาของอารมณ์ เรียกว่าฐานะจิต อารมณ์ต่างๆนานาที่ประกอบไปด้วยกิเลสทั้งนั้น มาฉุดมาลากมาดึงมากดขี่ข่มเหงรังแกจิตเรา แล้วสติปัญญามันก็ไม่มีมันก็ไม่รอบคอบมันก็ไม่แหลมคม จิตมันก็อ่อนยอมศิโรราบให้อารมณ์เหล่านั้น เป็นเจ้าอำนาจของใจตลอดไปตลอดปีตลอดเดือน ตลอดวันตลอดกัปตลอดกันเกียร์สงไขยแสนมหากัป ก็จิตดวงเดิมนี่แหละที่ถูกอารมณ์ต่างๆกดขี่ข่มเหง ไม่เคยจะเป็นอิสรภาพสักที มีแต่ตกอยู่ใต้บังคับบัญชาของอารมณ์ทั้งนั้น นั่นแท้จึงเรียกว่า สมุทัยจิตหรือจิตส่งออกเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ฉะนั้นมันไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งอื่นสิ่งไหนนะพวกเรา มันทุกข์เพราะจิตเจ้าของ มันคิดให้มันทุกข์ ถ้ามันไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์ แต่ละวันแต่ละวันนี่มันปรุงมันแต่งหาเรื่องอะไรมั่งอ่ะถามเจ้าของดิ อารมณ์อดีตที่ผ่านมาแล้วเราไปปรุงไปแต่งแล้วมันรื้อฟื้นกลับมาได้ไหม อารมณ์แห่งอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงเราปรุงเราแต่งไว้ได้แต่ถ้ามันเมื่อมันมาถึงแล้วมันไม่เป็นไปตามใจเราอยาก เป็นโทษไหมจิตดวงนี้เป็นทุกข์ไหมล่ะ มันไม่ได้ตามใจอยากมันเป็นยังไงล่ะที่นี่ ไม่พอใจ ไม่มีความยินดี รักใคร่ ในสิ่งนั้นเพราะไม่ได้ดั่งใจ เกิดความเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมา เห็นไหมล่ะจิตมันทรยศตนเองเป็นยังไงอ่ะ การมาภาวนาจึงเรียกว่ามาปราบม้าที่มันพยศ ธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นอาวุธลับปัญญาเป็นอาวุธลับสติ มาถอดถอนลูกศรอาบยาพิษ คืออารมณ์ต่างๆที่เป็นขวากเป็นหนาม ทิ่มแทงในจิตในใจของบรรดาพวกเราท่านทั้งหลาย ให้มันกลับมาสู่สภาวะความเป็นปกติจิต ให้มันอยู่เป็นสุข มันไม่ปกติ นั่นแหละมันถึงไม่เป็นสุข ปกติของจิตแล้วมันเป็นธรรมชาติรู้ มันเป็นธาตุรู้ มันมีความดีอยู่แล้วอยู่ในจิตของเราแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ย แต่ด้วยอำนาจของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงอำนาจของอวิชชาคือความไม่รู้ อันเป็น แท้เป็นโคตรเหง้าสักการะของกิเลส ตัวอวิชชานั้นเป็นบ่อเกิดของความโลภความโกรธความหลง มันก็มากดทับดวงจิตดวงใจของบรรดาสัตวโลกไว้ ไม่ให้รู้แจ้งแทงตลอดไม่ให้ยอมรับในอรรถในธรรม อวิชชาจึงปิดความจริงไว้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาปฏิบัติเพื่อซักฟอกจิตใจของพวกเราด้วยอำนาจของศีลสติสมาธิปัญญา จิตมันก็จะมีกำลังแห่งศีลสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นมา อำนาจของศีลสติสมาธิปัญญา จะหนุนจิตลงขึ้นไปโดยลำดับลำดับโดยลำดับลำดับเรื่อยเรื่อยเรื่อย พิจารณาทางด้านปัญญาในด้านวิปัสสนากรรมฐาน ก็ดีพิจารณารูปประขันธ์นามขันธ์ก็ดี พิจารณากายคตาสติคาถาโยก็ดี พิจารณาตจปัญจกกรรมฐานกรรมฐานห้าผมคนเล็บผนังก็ดี จะพิจารณาอะไรมันก็ช่ำชอง ชำนิชำนาญออกทางด้านวิปัสสนา เมื่อมันเห็นตรงตามความเป็นจริงแล้วว่ารูปประขันธ์และนามขันธ์ มันก็ตกอยู่ใต้บังคับบัญชาอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ทนได้ยากเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางแตกดับในที่สุด มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของเขาอยู่เช่นนี้ เมื่อจิตมันเห็นจริงตามความเป็นจริงเหล่านั้นแล้ว ความจริงมันก็ถูกเปิดเผย ความจอมปลอมของกิเลสก็หมดอำนาจลง อวิชชาก็จริงของอวิชชา วิชาคือธรรมของพระพุทธเจ้าก็จริง น่าเห็นไหมทีนี้ มันวัดกันตรงนี้ ฉะนั้น พวกเราต้องมาฝึกจิต อาหารของกายรับประทานไปมากเท่าไหร่ก็มีแต่หนักดวง ท้องอืดท้องเฟ้อเป็นกรดไหลย้อน แต่อาหารของใจคือธรรมของพระพุทธเจ้า ยิ่ง เน้นหนักเข้าไปภายในจิตใจมากเท่าไหร่ จิตใจมีแต่ความหนักแน่นมากเท่านั้น จิตใจมีแต่ความเอิบอิ่มมากเท่านั้น นี่คืออาหารของใจ อาหารของกายรับประทานเข้าไปก็ขับออกมาเป็นมูดเป็นคูดเป็นเหงื่อเป็นไคล เป็นอุจจาระปัสสาวะไปเสียอย่างนั้น แต่อาหารของใจอันประกอบไปด้วยทานศีลสติสมาธิปัญญา เหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะเป็นเครื่องจรรโลงจิตใจของพวกเราให้ก้าวเข้าไปสู่ความสว่างไสว ก้าวเข้าไปสู่ความรู้แจ้งแทงกระจ่างในอรรถในธรรม ไม่มีสิ่งอื่นนอกเหนือจากคำธรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะมาสามารถคลี่คลายปม คือความหลง อันมีอวิชชาเป็นโคตรเหง้าสักราชที่ฝังอยู่ในจิตของบรรดาสัตวโลก อวิชชาจึงแปลว่าความไม่รู้ ก็เพราะมันไม่รู้นั่นแหละมันถึงทำมันถึงหลง ถ้ามันรู้มันก็ไม่มาเกิดนี่พวกเราหลงมาเกิด แล้วก็มาเกิดด้วยความหลงก็มาเป็นอยู่ด้วยความหลง หลงในรูปหลงในนามหลงในผมขนเล็บฟันหนัง หลงหญิงหลงชายหลงฉันหลงเธอ ความจริงมันไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีฉันไม่มีเธอ เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟอันเดียวกันทั้งหมด เป็นอากาศธาตุเป็นวิญญาณธาตุด้วยกันทั้งหมด มาสมมุติเสกสรรปัญญาขึ้นมาว่าเป็นหญิงเป็นชายว่าสวยว่างาม ว่าเป็นสามีภรรยาว่ารักกัน ชอบพอกัน นี่มาหลงสมมุติอันนี้ เกิดมาก็เกิดมาด้วยความหลงมาเป็นอยู่ก็มาเป็นอยู่ด้วยความหลง แล้วตายไปก็จะตายด้วยความหลงอีกเหรอมันคุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติ พบเจอพระพุทธศาสนา พบเจอคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหรือยัง นะฟังสิ นี่ให้น้อมไป ที่อธิบายนี่ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ฟังแล้วนำไปใคร่ครวญพินิจพิจารณา ด้วยเหตุและผล ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ จะไปไว้ใจมันได้ที่ไหนล่ะสังขารอันนี้มันเป็นไปเพื่อความเสื่อมสิ้นไป จะตายวันพรุ่งนี้วันมะรืนวันมะเรื่องจะไปรู้เหรอ ยมพบาลไม่ได้ส่งจดหมายมาบอกล่วงหน้าว่าวันเดือนปีตายเราวันไหน จึงให้เตรียมตัว เตรียมใจ เป็นเสบียงบุญในการต่อยอดทุนของบุญ ในสัมปรายภพ แม้หากจิตใจยังมีกิเลสอยู่ มีอำนาจของความโลภความโกรธความหลงอยู่ เราได้เข้าวัดปฏิบัติเราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา มันก็ยังย่นภพย่อชาติลงมาได้การเวียนว่ายตายเกิดมันก็น้อยลง เมื่อการเวียนว่ายตายเกิดน้อยลงความทุกข์มันก็น้อยลงโดยลำดับลำดา เพราะจิตมันเริ่มเห็นถูกแล้ว จิตมันเริ่มใฝ่ในอรรถในธรรมที่จะประพฤติปฏิบัติให้มันถอดมันถอน จากความยึดมั่นถือมั่นแล้ว อะไรอะไรก็เหมาเอาของกูของกูไปหมด ทั้งที่มันไม่ใช่ของเราสักอย่างแต่เราก็ไปเสกสรรปั้นยอมาว่าเป็นของเราของเรา สามีเราภรรยาเราลูกเรา เลือดสวนไร่นาเรารถลาม้าช้างเราสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือเรา อะไรเหมารวมของเราไปหมด แต่พอสิ้นชีพวายชนไปแล้วร่างกายของเราที่ทนุถนอม พะเนาพะนอนมาตลอดชีวิตแทบเลือดตาจะกระเด็น บ้านเรือนเงินทองข้าวของเครื่องใช้หามาแทบเลือดตาจะกระเด็น พอตายไปแล้วเหรียญบาทอยู่ในปากสับเปลือยังแย่งกันเลย ร่างกายที่ทนุถนอมมาชั่วชีวิตเขาก็เอาไปเผาไฟทิ้ง มันน่าสลดสังเวชไหมล่ะทีนี้พิจารณาสิ โอปนยิโกน้อมจิตเข้ามา โยนิโสมนสิการใคร่ครวญพินิจพิจารณา ให้มันเห็นถูกเห็นตรงตามสภาวะแห่งความเป็นธรรมนั้นๆจิตมันก็จะไม่ย้อนแย้งธรรมจิตมันจะไม่ปฏิเสธความจริง ถ้าจิตมันเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าสติเป็นสัมมาสติ นี่ท่านจึงว่าการซักฟอกจิต งานด้านจิตตภาวนาจึงเป็นงานที่สำคัญ อาหารของจิตจึงเป็นอาหารสำคัญ เมื่อจิตเสพศีลสมาธิปัญญาเข้าไปแล้ว มีแต่ความคลี่คลายถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นมีแต่ความเบาความสบาย แต่อาหารทางโลกคืออาหารที่โลกเขายินดีพอใจ รับประทานเข้าไปเท่าไหร่มีแต่เสียสุขภาพ มีแต่หนักหน่วงขับออกมาเป็นมูดเป็นคูด ออกมาเป็นเหงื่อเป็นไคลเป็นอุจจาระปัสสาวะ มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองทั้งนั้น เสียเงินเสียทองเป็นทุกข์เพราะการอยู่การกิน ปากกัดตีนถีบดิ้นรนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็เพราะอาหารทางกายนี่ไม่ใช่หรอกหรือ ส่วนอาหารทางจิตไม่ได้เสียเงินสักสลึงแดงเดียว แต่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวมานั่งภาวนาในศาลา หมอกก็ไม่ได้โดน แดดก็ไม่ได้โดน ไม่ได้เสียสักสลึงแดงเดียว แต่ไม่มีใครยักจะมาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไปดูลิเกดูหมอร้องหมอลำ ไปเล่นไพ่เล่นไฮโลไปเล่นการพนัน ไปรักลูกรักเมียชาวบ้านไปรักสามีภรรยาชาวบ้าน กินเหล้าเมายา นั่งทานข้าว เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง นั่งดื่มเหล้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ทั้งวันทั้งคืน พอให้มาปฏิบัติด้านจิตตภาวนาเพื่อฝักใฝ่เอา ศีลสติสมาธิปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกจิตใจให้ก้าวไปสู่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยแท้จริง ก็กลับปฏิเสธว่าไม่มีเวลากลับปฏิเสธว่ายุ่งยากอย่างนั้นอย่างนี้ เหตุผล108ประการ นั่นแหละคืออวิชชาคือความไม่รู้ มันปิดบังไว้หมด มันไม่ให้ยอมรับความเป็นจริง มันมีแต่ชักชวนไปสู่ ทางลงเหวลงบ่อ มันชักชวนไปสู่ทางต่ำ จึงว่าธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เล่นเล่น เป็นของจริงการปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติจริง ผู้ใดปฏิบัติจริงผู้นั้นก็ย่อมรู้จริงเห็นจริง ธรรมเป็นของจริงคู่ควรกับคนจริงที่จะต้องปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปถามจิตใจตัวเอง ถ้าสมมติว่า อีก2 นาทีข้างหน้าเราจะตาย มีอะไรเป็นเครื่องรักษาจิตใจ มีอารมณ์ใดเป็นเครื่องรักษาใจ หรือจะตายทิ้งเปล่าๆเหมือนรถชนสุนัขอยู่ข้างถนนนี่อย่างนั้นเหรอถามตัวเจ้าของถามใจเจ้าของจี้เจ้าของลงไป นี่เราได้มีโอกาสเกิดมาเจอพระพุทธศาสนามีร่างกายครบ32ประการ ไม่เป็นบ้าใบ้หูหนวกตาบอดนี่มันโชคดีขนาดไหน มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติถ้าไปเกิดเป็นกบเป็นเขียดเป็นจิ้งหรีดจิ้งเหลนไปเกิดเป็นไส้เดือน ไปเกิดเป็นจิ้งจกเป็นตุ๊กแกจะมีโอกาสมานั่งสมาธิตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมะภาคปฏิบัติเช่นนี้ไหม นี่ถ้าพวกเราไม่ภูมิใจในภพชาติของการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพวกเราจะไปภูมิใจในภพชาติไหนอีก ถ้าพวกเราไม่รีบเร่งขนขวายในการประพฤติปฏิบัติเสียตั้งแต่บัดนี้ไปพวกเราจะไปรีบเร่งขนขวายปฏิบัติในช่วงเวลาไหน ถ้านอนอยู่ในห้อง ICU อ้าปากบอนู่นเหรอ เขาเตรียมหีบศพเขาเตรียมโลงเย็นนู่นเหรอถึงจะรีบเร่งพากันภาวนา รีบเร่งพากันให้ทานรักษาศีลเจริญสติสมาธิปัญญา ถึงเวลานั้นมันไม่มีโอกาสที่จะทำแล้ว จิตถ้าไม่ถูกฝึกถูกหัดให้ดีมีโอกาสที่จะลงไปสู่อบายได้มากเลยทีเดียวเลย จิตที่มี การฝึกหัดด้วยศีลสติสมาธิปัญญาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว มีโอกาสที่จะปิดอบายภูมิได้มากที่สุดละทีนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับจิตที่ไม่มีความเชื่อในบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน มีโอกาสที่จะดิ่งลงเหวลงบ่อลงอบายภูมิได้มาก ฉะนั้นจึงว่าให้เชื่อในคุณพระพุทธเจ้าให้เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ที่พึ่งที่เคารพและนับถืออันประเสริฐของจิตใจของพวกเรา นอกเหนือจากนี้แล้วไม่มีสรณะอื่นใดที่จะสำคัญมากไปกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลย นี่ขอฝากบรรดาพวกเราท่านทั้งหลายไว้สรณะอันเกษมที่สุดคือพุทธธรรมสงฆ์ นอกนั้นไม่ใช่สรณะ พระภูมิพระพรหม ไม่ใช่สรณะ เจ้าที่เจ้าทางศาลหลักไม้หลักเมืองไม่ใช่ มีแต่ดวงวิญญาณของผีตายโหงดวงวิญญาณล่องหนทั้งนั้นแหละที่มาสิงสถิตอยู่ในสถานที่เช่นนั้น ส่วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่สถิตอยู่ในหัวใจ ประเสริฐกว่าสิ่งอื่น เราเป็นมนุษย์สมบัติเราจะไปกราบภูตผีปีศาจได้ยังไง เขามีภพภูมิที่ต่ำกว่าเราด้วยซ้ำไปนี่ฝากไว้ให้คิด เพราะฉะนั้นเราประพฤติปฏิบัติ กายวาจาใจของเราให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในอรรถในธรรม เพื่อที่เราจะ ได้รับผลประจักษ์ภายในหัวใจของเรานั่นแหละไม่ได้ปฏิบัติเพื่อใครทั้งสิ้น ให้ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัตินะวันคืนล่วงไปล่วงไปความแก่ความเจ็บความตายคืบคลานเข้ามา ความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ คืบคลานเข้ามาทุกวันทุกวัน ไม่รู้จะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะตายวันมะรืนหรือวันมะเลื่อง ไม่มีอะไรที่สามารถเป็น สักขีพยานบอกได้ บางทีนั่งอยู่ดีๆความดันขึ้นแน่นหน้าอกตายทำยังไง ถ้าไม่ฝึกสติเสียตั้งแต่บัดนี้แล้วเราจะเตรียมตัวตายก่อนตายได้ยังไง มีแต่ปล่อยให้อวิชชาคืออำนาจโคตรเหง้าสักราชของความลุ่มหลงนั้น มันกดขี่ข่มเหงอยู่ตลอดเวลา จิตใจของพวกเราจะได้พบเจอความจริงบ้างหรือเปล่า ให้พากันเข้าใจ ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติฮะขออนุโมทนากับพวกเราวันนี้ ที่เสียสละ เวลามาไหว้พระสวดมนต์จำศีลภาวนา ขอให้พวกเราเป็นผู้เจริญในอรรถในธรรมตามธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานคือความทำทุกข์ให้สิ้นสุดไป ในปัจจุบันชาติ ขอฝากธรรมะไว้เป็นเครื่องเตือนคติ นำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญงอกเงยในบวรพระพุทธศาสนา ดังได้อธิบายมาก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา จึงขอยุติแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้แล